ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆนะนะฮะ ที่ชอบตกปลาทุกคนนะครับตัวนี้เราได้ปลานิลนะฮะ ปลานิลตอนนี้ไซส์ก็ประมาณสองโลได้นะฮะตัวใหญ่พอสมควรนะ แต่วันนี้เรามาทำเมนูกินกันนะฮะหลังจากเราตกได้มา อือหือ ตัวใหญ่มากตัวนี้สองโลในกล้องอาจจะดูไม่ค่อยใหญ่นะ แต่ตัวจริงค่อนข้างใหญ่มากนะ โอเคนะเดี๋ยวเรา มาทำเมนูกินกันนะฮะเรามาดูว่าวันนี้เราจะทำอะไรกินดี โอเคติดตามตอนต่อไปนะฮะ ไป นี่ก็ ใส่เครื่องแกงเรียบร้อยนะครับตอนนี้ เมนูของเราก็จะเป็นขนมจีนนะครับวันนี้ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่กระชายนะครับจะได้หอมๆนะฮะเครื่องเทศจะได้หอมๆนะฮะ แซ่บๆแน่นอนดูจากกลิ่นแล้วมาทีนี้ เราก็ทำการแสดงนะครับตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วเบาๆนะฮะ ปลานิลใหญ่จัดลงหม้อไม่ได้ ตอนนี้กลิ่นหอมโชยออกมาแล้วฮะตอนนี้ น่าจะนัวนะดู ตอนนี้ ดูนะแน่นๆนะปลานิลตัวใหญ่จัดลงหม้อไม่ได้นะฮะ โอเคเดี๋ยวรอให้ เนื้อปลานิลสุกก็น่าจะได้ที่นะฮะ ไปเดี๋ยวเรารอต่อไป มาขั้นตอนต่อไปเราจะเอาพริกแกงใส่กระชายนะฮะ นัวๆกันเลย ก็โขกไปเรื่อยๆนะฮะโขกให้เข้าเครื่องนะฮะ อืม อืมสีสันเริ่มสวยงาม ตอนนี้กลิ่นเริ่มหอมออกมาแล้วนะฮะหอมกลิ่นเครื่องเทศ ปลาก็ตัวค่อนข้างใหญ่นะฮะ กลิ่นเริ่มมาแล้ว แซ่บแน่นอนโอ้ยมาแล้วตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่นะฮะน้ำนะหอมๆเลย ตอนนี้เนื้อปลาแบบแน่นๆเลยนะฮะเนื้อแตกกำลังสวยเลย เดี๋ยวรอมันเย็นสักหน่อยนะฮะเดี๋ยวค่อยแกะตัวปลานะเดี๋ยวไปโขกใส่กับพริกแกง น่าจะแซ่บน่าดู เราเอาเครื่องมาโขกนะครับเพื่อความหอม อืม ความกระเด็นนี้น่าจะแซ่บ อืมตอนนี้ อืม บอกเลยว่าเนื้อแน่นๆนะ ขาวใส่จั๊ว โอ้เนื้อเยอะมากนะครับตัวนี้ อืม กินแล้วมันมันน่าแซ่บเหลือเกิน น้ำลายไหลกันเลยทีเดียว เรากินไม่ไหวแล้ว อือโอ้ยขาวจั๊ว อืม ยอด แซ่บๆแน่นอนเนื้อแน่นๆนะฮะตอนนี้ หลังจากเราโขลกพริกแกงก็เอา พริกแกงมาใส่เนื้อปลานะฮะตอนนี้โอ้โห สีสันสวยงาม อืม น่ากินฝุดๆไปเลย พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็โขลกให้เข้าเครื่องนะแต่ตอนนี้กลิ่นหอมมากๆนะฮะหอมพริกแกง อืม เป็นการคั่วกะทิก่อนนะฮะ ใส่ไปเลยนะขวดใหญ่ กล่องใหญ่นะฮะ คั่วไปแล้วโอ้โห กะทิลงไปก็เริ่มหอมแล้วนะฮะตอนนี้ กะทิแตกมันก็คั่วเข้าที่ก็จะได้ใส่พริกแกงลงไปนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรากะทิแตกมันก่อนอีกสักหน่อยนะฮะแกงก็พร้อมใส่แล้วนะฮะ ตอนนี้กะทิก็แตกมันโอ้โหกลิ่นหอมมาเลยตอนนี้ พริกแกงจะใส่ลงไปนะฮะ โอ้โหเนื้อปลาเยอะจัด อืม อืม หอมเลย หอมตีจมูกเลยตอนนี้ลงไปเจอกะทิ น้ำลายแตกเลยฮะตอนนี้ โอ้โหอยากให้ นาๆเพื่อนๆได้ดมกลิ่นนี้จังเลย หอมมากๆนะฮะ โอ้ย สุดยอด มาเลยเนี่ย อืม เดือดปุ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 ด นี่หอมทั้งเครื่องเทศหอมทั้งกะทินะฮะหอมน้ำพริกแกงโอ้โห ตอนนี้ก็ น้ำลายสอแล้วฮะ หอมมาก เอาน้ำต้มปลามาใส่นะฮะตอนนี้ เพิ่มความเข้มข้นลงไปโอ้โห ตอนนี้ เริ่มได้ที่แล้วนะฮะเดี๋ยวรอเดือดอีกสักหน่อย ยังหอมเลยนะฮะ สุดยอดเลย เดี๋ยวรอน้ำเดือดอีกสักหน่อยนะฮะ น่าจะ ได้ที่แล้ว โอเค เริ่มหอมแล้วตอนนี้เริ่มหอมแล้วอืมตอนนี้ อืมหอมเลยนะฮะตอนนี้ พี่น้องอือ เดี๋ยวเรามาชิมดูกันเลยดีกว่าว่าจะแซ่บขนาดไหนนะฮะแต่ดูจาก สีสันแล้วก็กลิ่นตอนนี้น่าจะอือน่าจะนัวน่าดู โอเค ขอเน้นๆเลยนะครับ โอ้โหสุดยอดเลย กลิ่นหอมมาเชียว น้อง โอ้โหอะไรครับเนี่ย กลิ่นหอมมาเลย น้ำลายสอแล้ว โอ้ย เดี๋ยวเรายังไม่ปรุงนะฮะเดี๋ยวเราจะชิมดูก่อน สุดยอด แต่ไหนยังไม่ได้ปรุงนะเนี่ย อืมแต่ว่าเราต้อง ใส่พริกผงสักอีกหน่อยนึง อืมแค่นี้ก็เผ็ดได้ใจใส่พริกผงอีกสักหน่อย นี่ก็น่าจะแซ่บแล้วนะครับอืม โอ้ยสุดยอดเลยฮะเพื่อนๆนะนะฮะ ปลาที่เราหามาได้มาทำอย่างนี้กินก็อร่อยนะฮะ เพื่อนๆนะนะคนไหนที่ชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าก็จะมีอาหารอร่อยๆอย่างนี้อีกเรื่อยๆนะฮะ ก็ฝากช่องผมด้วยนะฮะ เมนูบ้านนอกนะครับ วันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะ อุ้ยหอมมากเลย